คือมันทำไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องคือมันไม่ได้ประกาศสงครามตูมเข้ามาทีเดียวแต่มันใช้วิธีแบบ ให้มันเกิดเรื่องในไครเมียแล้วก็อีรัสเซียมันก็ฉลาดเพราะมันรู้ว่าในไครเมียเนี่ย มันมีคนรัสเซียอยู่เยอะ นึกออกไหมเวลามันทำให้เกิดความ บาดหมางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะรู้ว่ามีคนรัสเซียบางกลุ่มซึ่งอยู่ในไครเมียแล้วก็ไม่ได้อยากอยู่กับยูเครน นึกออกไหมคือเนี่ยเรื่องเหล่าเนี้ยพอแล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีการใช้ ข่าวลือมีการใช้การกดดันในเรื่องของ การเข้าออกพรมแดนให้ยากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยซึ่งสิ่งเหล่าเนี้ยมันเป็น อ๋อและอีกอันคือเรื่องไซเบอร์นะครับซึ่งผมพูดจริง ผมว่าประเทศไทยอะ อันนี้ต้องผมต้องเครดิตอาจารย์สุรชาติด้วยนะเพราะอาจารย์สุรชาติบำรุงสุข พี่สุรชาติเนี่ยอาจารย์สุรชาติที่อยู่ที่รัฐศาสตร์จุฬาเนี่ยแกก็พูดเรื่องนี้มาระยะหนึ่งนะ แล้วพอผมกลับไปดูแกก็พูดเรื่องนี้มา นานพอสมควรนะนานพอสมควร แล้วแกออกมาวิจารณ์เมื่อสัก2 วัน 3 วันเนี่ยแต่จริงๆแกพูดเรื่องนี้มาเป็นระยะๆนะแต่เพียงแต่ว่าสื่อไทยก็ไม่ได้ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้แล้วก็อาจจะไม่ค่อย get หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็อีพวกอาจารย์ที่สอนทางด้านยุทธศาสตร์อะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่ค่อยออกมาพูด ผมก็ไม่ค่อยเห็นทหารออกมาพูดเรื่องเหล่านี้นะน้า หรือทหารเขาไม่มีเวลาพูดผมไม่ทราบแต่เอาง่ายๆฉันไม่ได้ยินคนอย่าง ภูมิธรรมตอนสมัยอยู่กลาโหมก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้ไม่ได้ยินแล้วกันเขาอาจจะพูดแต่ผมอาจจะไม่ได้ยิน ณัฐพล นาคพาณิชย์อะไรฉันก็ไม่เคยได้ยินนะ คือ ผมไม่รู้ไงว่าอีพวกวปอ มันพูดเรื่องนี้หรือเปล่าไม่ทราบไม่ทราบเพราะผมก็ไม่เคยไป
พี่แดงเคยพูดรู้สึก
อะไรนะ
พี่แดงเคยพูดพี่แดง ใครว่าสมพงษ์อ่ะ
ใครนะพี่แดง
พี่แดง
อ๋อโอเคอ๋อเหรอเออ
พลเอกอะไร อภิรักษ์
อ๋อๆๆโอเคๆคือจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเก่ามากอะนะคือคนที่ไม่ได้ตามเรื่องเนี้ยอย่างที่ผมบอกจริงๆผมก็โอเค
เออ
อาศัยว่าผมยังอยู่ในวงรัฐศาสตร์แล้วก็ยังต้องสอนหนังสือยังต้องอะไรบ้างแต่พูดจริงๆผมก็ไม่เคยสอนเด็กเรื่อง Hybrid อะไรทั้งหลายเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นแต่พอไปอ่านเสร็จเนี่ยแล้วเรามาดูพฤติกรรมของCambodia ที่มันทำกับเราอะนี่มันคือ Hybrid Warfare เลยนะในขณะที่ประเทศไทยมันยังเออๆๆๆๆๆๆไม่รู้เรื่องเลยอะ ผมพูดจริงไม่รู้เรื่องแล้วพี่สุรชาติเนี่ยอาจารย์สุรชาติแกก็เลยบอกว่า แกบอกว่าเนี่ยรัฐบาลไทย ไม่มี caliber ด้านเนี้ยไม่มีความสามารถในด้านนี้เลยยิ่งปัจจุบันเนี่ยไม่มีเลยไม่ว่าจะเป็นมาริษก็ไม่รู้เรื่อง นะณัฐพลก็ไม่รู้เรื่องภูมิธรรมนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่รู้เรื่องใหญ่เลยแพทองธารนี่มึงตัดทิ้งได้เลย เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยไอ้การที่เรากำลังเจอ Hybrid Warfare เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของการ เป็นการทำสงครามรูปแบบหนึ่งอะซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเอาแบบ ปืนมาถล่มกันอย่างเดียวไม่ต้องเอาขีปนาวุธมาถล่มกันแต่มันจะมีวิธีอื่นๆแต่เป้าหมายของมันคือทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย แพ้ แพ้ซึ่ง ไอ้กรณีเนี่ยมันคือผมก็ใช้คำว่ามันเป็นการ mix อะมันเป็นการผสมแบบเหมือนกับ เรียกอะไรอะเป็นเอาไอ้นู่นมาใส่เอานี่มาใส่เอานี่มาใส่ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมี ถามว่ารูปแบบที่มันมาใช้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นรูปแบบเดิมๆบ้างมาผสมกันอย่างเช่นใช้ Propaganda ใช้โฆษณาชวนเชื่อใช้การตอแหลบิดเบือนข้อมูลใช้การแทรกแซงทางการเมือง เนี่ยอย่างกรณีของอีกัมพูชาเนี่ยเราถือว่ามันแทรกแซงทางการเมืองไทยมาตลอดเพราะทักษิณทักเสนเนี่ยเข้าไปจับมือกับมันมาตั้งนานแล้วนึกออกไหมแล้วก็มีการโจมตีทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ทางไซเบอร์ทางอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือมีการใช้กฎหมายในการเข้ามา intervention กับอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาแทรกแซงอีกฝั่งซึ่งเขมรแม่งใช้หมดเห็นไหมแม่งจะไปขึ้นศาลโลกศาลเลิกอะไรของมึงอะมันใช้ทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูนะไอ้กรณีของการ High Bridge ของมันเนี่ยนะครับ คือมันมีเครื่องมืออะของเครื่องมือดั้งเดิมที่ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณคือชวนเชื่อ ฮิตเลอร์ก็ใช้ชวนเชื่อก็ตอแหลตอแหลสร้างภาพไปว่ายิวแม่งเป็นแบบศัตรูมันเป็นคนที่แบบไม่ใช่เชื้อชาติอารยันอะไรประมาณเนี้ยเรื่องนี้ก็ใช้มาเป็น100ปีแล้วทีนี้พอมาไอ้เรื่องบิดเบือนข้อมูลเนี่ยเราทุกคนก็ใช้แบบการสร้างภาพลวงตาเรื่องเท็จแต่สิ่งที่มันน่าสนใจคือไอ้เรื่องแทรกแซงการเมืองเนี่ยมันก็มีสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีสมัยจำได้ไหมวัสการพราหมณ์อะ ตอนสมัยกษัตริย์ลิชวีอะอีวัสการพราหมณ์ก็พอรู้ว่าอีกษัตริย์ลิชวีเนี่ยมันเป็นกษัตริย์ที่เป็นโคตรเดียวกันหมดเป็นพี่น้องเป็นน้องเป็นพี่กันเพราะฉะนั้นมันจะให้อีพี่น้องมันแตกกันก็ทำยากเพราะฉะนั้นก็เอาแล้วกันอีพวกนี้มันมีลูกก็เรียกลูกอีกษัตริย์ลิชวีมาทีละตัวทีละตัวก็มา
อืม
คืออีพราหมณ์ก็เก่งใช่ไหมก็เรียกมาแล้วเสร็จแล้วก็เหมือนกับ หลอกคือจริงๆอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากแต่ไม่ยอมเรียกมาพูดกันตรงๆพร้อมๆกันอีเด็กของลูกกษัตริย์แต่ละคนแต่ละคน